หนูเอานี้หนูเอานี้
เชอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆไลฟ์ค่ะให้เพื่อนๆดูก่อน
เอ๊ะ หนูไม่ได้เอาตัวนี้เลยค่ะ
อู้ อ่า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  ว้าวนี่ต้องระบายสีแบบนี้เลยนะคะ พี่ไลท์มาพี่ไลท์มาชอบรสไหนก็ระบายรสนั้น อืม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 
พี่ไรน้องฟ้าใสใช่ไหม สวัสดีค่ะ
พบกับพี่ไลท์
พี่นอนฟ้าใส ใช่ไหม
Channel วันนี้มาทำอะไรกันคะ
มาระบายสีครับมาระบายสี
อ่า อ่ามาระบายสีให้เพื่อนๆดูนะคะวันนี้พี่ไลท์น้องฟ้าใสจะมาระบายสีให้เพื่อนๆดู มา เรามาเริ่มระบายกันเลยนะ อ่ะแกะออกมาเลยครับพี่ไลท์
โอ้
อ่ะ น้องฟ้าใสแกะออกมาเลยลูกมาแกะออกมาเลยค่ะ แกะออกมาให้เพื่อนๆดูนะสีนี้ได้มาจากไหนคะน้องฟ้าใส
ได้มาจาก
ที่ไหน
เซ็นทรัล
อ๋อที่ร้านร้านไอศครีมเซเว่นเซเว่นไหนลูกเซเว่น
เซเว่นเ
โอ้เซเว่นเซ
แม่ไม่รู้หนูเคยไปกินที่ไอติมที่โรงเรียน
น ครับวันนี้ที่เรากินที่เซเว่นเซนได้ชุดชุดนี้มานะลูกเนาะอ่ะมา
อะ
โอเคโอเคค่อยๆค่อยๆค่ะค่อยๆมาเริ่มเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย
แค่ หนูเอาสีแดง
โอเคโอเคอย่าแย่งกันนะอ่ะอ่ะอ่ะ
หนูเอาสีแดง
อ่ะพี่ไรอ่ะพี่ไรอ่ะดีโอเคสีนี้เหมือนกันอ่ะอันนี้อ่ะเนาะอ่ะโอเคเริ่มอ่ะให้น้องระบายช่วยกันว่าพี่ไรอันไหนน้องฟ้าใสอันไหนอ่ะ
โอเค น้องแม่นั่นนี่นะ
อ่ะ อ่ะสีไหนก็ได้ค่ะระบายเลยลูกอ่ะพี่ไรก็พี่ไรอย่าเออมาโอเค
สีชมพู สีชมพูเอามา
อ่ะหนูระบายหนูระบายอืม อ่ะโอเคระบายอืม อุ้ยพี่ไรระบายลูกอะไรครับ ลูกเชอร์
อืม เชอรี่
เก่งมากมา เริ่มเลยเริ่มเลย
สีแล้วอันนี้สีอะไร
อ่าต้องเป็นสีไหนเอ่ยใช่ใช่ใช่สีนี้ลูก เก่งค่ะช่วยกันนะอ่ะช่วยกัน
สีอะ
อุ้ยอุ้ย
สีอะไร
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อู้เก่งครับนี่เยี่ยมเยี่ยมยกมือให้เพื่อนๆดูนี่ บอกว่าถ้าหนูถ้าเพื่อนๆอยากได้เซตนี้เพื่อนๆต้องไปทานไอศครีมที่
เนี่ย เซเว่นเซน
เซเว่นเซนอ่าเพื่อนๆอยากได้ชุดนี้นะนี่ชุดเหมือนที่ไรน้องฟ้าใสได้มา โอเค อุ้ย โอ้พี่ไลท์โอ้โหอ่าให้น้องระบายด้วยครับอ่าพี่เดี๋ยวพี่ไลท์พี่ไลท์พี่ไลท์ระบายอันนี้นะแล้วเดี๋ยว
ไม่ได้แล้วหนู
อ่าอ่าอ่า
หนูเขียนเอาไว้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อ่าเดี๋ยวให้พี่พี่ไลท์ระบายให้อ่าหนูก็ระบายทับเพื่อให้สวยๆเลยอ่ะระบายครับพี่ไลท์ระบายไอศครีมลูกนี้
สีอะไรอ่ะ
สีอะไรก็ได้ครับที่หนูชอบโอเค หนูชอบสีไหนระบาย
ไม่ปกติเป็นสีอะไรแม่บอลหนู
อ๋อก็จะมีสีเขียวแล้วมะนาวสตรอเบอรี
หนู่เอาตอบี้
วานิลาช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลตอ่านี่ ได้หมด rainbow
ลายเขียน
รสรสโอ้โหไอศครีมรสเยอะที่เซเว่นเซนรสเยอะมาก โอเคสวยสวย โอ้เรายังไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะว่ามีแบบที่ระบายสีเป็นหน้าอะไรบ้าง
เอาไป
อ่าอันนี้หนูเคยกินไหมลูกหน้าเนี้ยหน้า banana split เคยกินไหม
ไม่รู้ตัว
หนูหนู อ๋อ
ตัวหนูไม่เคยกิน
หนูรสนี้เหรอลูกแต่หนูชอบกินไอศครีมรสไหนลูก ช็อกโกแลต วานิลา choc chip สตรอเบอรี่ รสมะนาว
อะไรจ้ะ
อ๋อช็อกโกแลตช็อกโกแลตเนี่ยช็อกโกแลตสีนี้ลูกครับนี่
ช็อกโกแล
อ๋อ banana สีอะไรพี่ไลท์
ต อันไหนอ่ะ
banana สีนี่ banana สีเหลืองไม่ใช่เหรอลูก
อ้าวแล้วหนึ่งตอนนี้ขอบอะไรอ่ะ
นี่ อ๋อ <laughs> ขอบชามชามเขาจะมีความเป็นใสๆไงพี่ไลท์พี่ไลท์ ระบายเป็นไอ
สบายให้หนูหน่อย
ศครีมเลย อ่ะพี่ไลท์ให้พี่ไลท์ให้น้องระบายไอศครีมช็อกโกแลตอ่ะตรงกลางพี่ไลท์จะระบายรสอะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่หมดเลยเหรอพี่ไลท์ชอบสตรอเบอรี่โอเคอ่ะให้น้องระบาย
ชอบแดง
อืมอ่ะให้น้องระบายช็อกโกแลตลูกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวระบายหน้านี้เสร็จก็จะได้ไอศครีม banana split รูปที่ระบายออกมานะครับ ใส่ระบายได้ไหมคะใส่ใส่ระบายได้ไหมลูก โอเคอ่ะระบายกล้วยพี่ไลท์ระบายกล้วยสีเหลืองตรงนี้ข้างล่างอ่ะใส่ระบายให้ให้ให้ครบสิลูก โอเค อันนี้แม่ แม่ช่วยระบายอันนี้แม่น้องช่วยระบายนี่โอเค
แม่นาน่าบานาน่าเสร็จแล้ว
banana split โอ้
เสร็จแล้วต่อไปต่อ
โอเคสวย
ระบายขอบไหม
ระบายระบายข้างล่างแต่เราต้องระบาย
อ๋อขอบมันสีอะไรอ่ะ
หนูยังระบายกล้วยไม่หมดเลยครับนี่กล้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่เต็มเลยครับนี่กล้วยนี่นี่กล้วยนี่
ตอนไหนอ่ะ เดี๋ยว
ครับอืม ไหนฟ้าใสระบายช็อกโกแลตหมดหรือยังลูก
แล้ว
อ่ะเร็วเร็วเร็วโอ้
เสร็จแล้ว
หอมหอม
ต่อไปต่อแล้วตอนนี้อ่ะขอบเนี้ย
อ่าขอบนี้ระบายอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับสตรอเบอรี่ระบายสตรอเบอรี่หมดก่อน อ่ะเอาเป็นชามอ่ะหนูจะระบายชามสีไหนดีสีฟ้าไหม ระบายชามสีไหนดี
อ๋อสีน้ำตาล
อ่ะ อ่าอ่ะพี่ไลท์พี่ไลท์มือออกให้น้องระบายก่อนลูก
มีสีน้ำตาลไหม
อ่าอ่าน้ำตาลน้ำตาลอืมอ่ะนี่ไงน้ำตาลให้น้องระบายฟ้าใสระบายสีน้ำตาลที่ที่ขอบจานนี่ลูกอืม
มีสีน้ำตาลไหม
สวยมากเดี๋ยวเรามาเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนว่าไอศครีมมีรสหน้าอะไรบ้างโอเคไหมก่อนที่เราจะระบายอ่ะให้อ่ะพี่ไลท์ให้อ่ะระบายลูก ว้าวเดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆดูนะ ว่าหนูระบายกันทั้งสองคนระบายเสร็จแล้ว อือหือเก่งเก่งเก่งค่ะ อืม โอ้โหสวยมาก อยากได้สมุดพร้อมเซตแบบนี้
ไม่เสร็จแล้ว
ต้องไปทานไอศครีมที่
เซเว่นเส้น
เซเว่นเซนแล้วเพื่อนๆจะได้ชุดแบบนี้มาเล
เสร็จแล้ว
ย ได้ทานไอติมได้
ก็ได้แล้ว
โอเคอ่ะโชว์เพื่อนๆหน่อย โอ้โห จุ้ง สวยไหมคะเพื่อนๆ อ่านี่ ไอศครีม banana split ได้ทานไอศครีมด้วย แล้วก็ได้สมุดมาระบายด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อน อันนี้คืออะไรลูก อันนี้คืออะไรเค้ก
เอ๊
อันนี้ไอติมไอศครีมถัง อันเดี๋ยวเพิ่งนะให้เพื่อนๆดูก่อนมีอะไรบ้าง ให้เพื่อนๆดูดู
มันอันนี้
อ่าอ่าโอ้
หนูเอานี้หนูเอานี้
เชอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆไลฟ์ครับให้เพื่อนๆดูก่อน
เอ๊ะ หนูไม่ได้เอาตัวนี้เลยหนูเอานี้หนูเอานี้
โอ้ อ่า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  อ่าอ่ารอก่อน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 
เอานี้ หนูเอานี้
อ่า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 นี่ดู นี่ที่เกี่ยวกับสเวนเซ่น นี่ชุด
อันนี้
ชุด dip ชุด dip
อืม
อ่ะ
แต่ว่าหนูแต่ว่าหนูอยากเอานี้
โอเค อ่ะพี่ไลท์ระบายนี้น้องระบายอันนี้อ่ะพี่ไลท์ระบาย
เอาสีอะไรอ่ะ
อันนี้ถ้าเป็นขนมปังกรอบอะลูกหนูหนูชอบไหน อ่ะอันนี้ชื่อชื่อสเวนเซ่นอ่ะฟ้าใสน้องฟ้าใสระบายรสอะไรคะอันนี้สตรอเบอรี่ไหม
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อ่าสตรอเบอรี่นี่
อันนี้รสอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็น มอคมอคค่าชิปปะลูกมอคค่าชิปไหมหรือเป็น choc chip rainbow ไหมอันนี้อืม
เป็นตัวทิปเป็นเรนโบว์
ใช่ค่ะนี้
ไม่ให้มา
ใช่พี่เขาให้มาเพราะว่า
พี่เขาให้มา
หนูไปทานไอศครีมที่เซเว่นเซ่น
เช่น
ได้ทานไอศครีมและได้สมุดกลับบ้านด้วยเซตนี้คุ้มนะ
เอ้ ย
ใช่ไหมลูกฟ้าใส
เอ้ย
พี่ไลท์พี่ไลท์แบ่งน้องด้วยครับใช่ไหมฟ้าใสเซตนี้คุ้มไหมลูกคุ้มเนาะเยี่ยมเลยบอกสิลูกเยี่ยม
อ้าวหนูระบายไม่ได้
พี่ไลท์ระบายได้ค่ะพี่ไลท์ระบายได้
เอ้ย
อันนี้อันนี้เอออันหนูก็มือไขว้อย่างนี้เออนั่นแหละแบ่งกันครับ อืมอืมสุดยอดเลยแม่แม่ช่วยหนูนะแม่ช่วยหนูนะ
ไม่จะ
อืมแม่ช่วยหนู
ไม่ทำอะไรกันแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นแบบว้าวว้าวว้าวไง นี่ว้าวว้าวว้าว
ไม่ต้องทำให้ตัวไอ้ตัวนี้ไว้อะ
โอเคถ้ามีถ้ามี
ตัวนี้ไว้
อืมว้าวนี่ต้องระบายสีแบบนี้เลยนะคะ
ไม่แต่ไม่ขี่แล้ว
อืม อ่า อ่ะฟ้าใสเถิบมาเปิดมาตรงนี้ลูกให้พี่ไลท์เถิบเข้ามาครับพี่ไลท์ โอเคพี่ไลท์โอเค
ขี่อยู่อ่ะเสร็จแล้ว
โอ้เยี่ยมพี่ไลท์อ่ะพี่ไลท์ก็ระบายตรงนี้ด้วยครับนี่ จริงๆเพื่อนๆถ้าอยากจะแบบว่าให้ให้แบบว่าสีสวยๆต้องมีระบายสีฉากหลังไง
อะไร อ่ะ ไอ้มาดำมา มาของตัวเองดิ
พี่ไลท์พี่ไลท์อยู่ในอาณาเขตของตัวเองเออนี่แหละนั่นแหละอาณาเขตตัวเอง ถ้าอยากแบบว่าให้พื้นสีสวยพี่ไลท์ต้องมีฉากหลังด้วย
เสร็จแล้ว
แต่ Swensen's เคเยี่ยม พี่ไลท์ยกมือ นี่ ได้ทานไอศครีมอร่อยอร่อยและ
หนูระบายอันนี้ด้วย
ได้สมุดมา ได้อ่ะช่วยช่วยน้องช่วยน้องอ่ะอ่ะอ่ะงั้นงั้นก็รองั้นก็รองั้นก็รอรอแป๊บนึงพี่ไลท์
ไม่ แล้วเมื่อจะเสร็จอ่ะตอนนี้
อืมอืม อ่ะอ่ะอันนี้รสอะไรครับพี่ไลท์อยากได้
เอ้าเอ้าเอ้า อ๋อ
ให้พี่ไลท์ระบายสีตรงไหน
ไปฉี่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้อันนี้สตรอเบอรี่
หนู ตรงนี้นะสลับกัน โอเค อืม แล้วแต่หนูระบายเลยครับ ชอบรสไหนก็ระบายรสนั้น อืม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 
ไม่ระบายสตรอเบอรี่ให้ใส่
ขอขอแอลมอนด์แอลมอนด์แอลมอนด์
กระมันน้ำมันอยู่นี่
อืมแอลมอนด์แอลมอนด์เติมแอลมอนด์เข้าไป
อันนี้
อืม อันนี้เป็นรสอะไรครับ อืม
มันรสอัลมอนด์
มาช่วยกันช่วยกัน โอ้
สีแดง
ระบายให้ครบหน้าเลยไหมเนี่ย อือหือ
เป็น หอบหอบ
มาเป็นขอบขอบ
แม่ช่วยหนูหน่อย
ได้ค่ะ
หนูเอาหอบหอบ
ได้ค่ะ
เสร็จแล้ว
ตึงตึง
สีเขียว รสมะนาวสีเขียว
อันนี้ อันนี้เป็นรส rainbow แล้วกัน รส rainbow มีหลายสี ไอศครีม ไอศครีมรส rainbow
หนูจะทำมะนาวแบบเป็นโต
โอ้ rainbow โอ้โห โอ้รสมะนาว โอ้พี่ไรชอบกินรสมะนาว
หนูต้องชอบกินด้วย
อืม แต่ที่หนูระบายนั้นคือน่าจะเป็นรสรสรส rainbow
รสเป็นบอใช่
ใช่ไหม
ใช่รสเขียวรสเป็นบอนี้
อ่าโอ้โห
รสหอบหอบไม่รู้
อยากบอกเพื่อนๆจริงๆว่าเซตนี้คุ้มมากเนาะ เราไปทานไอศครีมมาได้ไอศครีมทานอร่อยๆแล้วเรายังได้ชุดสมุดกับเทียนสี
อืมได้ ขอ
มาระบายด้วย เซตนี้คุ้มจริงๆ
เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว
ต้องไปอีกรอบ ต้องไปได้มาอีกสักเซตหนึ่ง
แม่อันนี้หนูเสร็จแล้ว
โอเค อ่ะ rainbow rainbow เสร็จยังคะ rainbow ฟ้าใสน้องฟ้าใสเสร็จยังคะ
เอาสีเหรอ
อืมเนี่ย rainbow พี่ไลท์มา พี่ไลท์มา มา
เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ต่อไปเป็นหน้าไหนดี หน้าไหนดี
นั่น น่าจะไปน่าน่าจะไปอันนี้
ให้ลงมติเอกฉันท์ด้วย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ทำเลย
อ่ะ มา อ่ะ พี่ไลท์มา
เอา
โอเค
พี่เอาเค้ก
อืม พี่เอาเค้กโอ้พี่ไลท์ต้องแบบระบายเยอะเลยนะ พี่ไลท์ไหวสู้ๆ มา โอเค แล้วก็เหมือนไป
ใครเขียนอ่ะ
ไม่มีค่ะ หนูเออ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
หนูเหรอ
หนูไงคะ อืม โอเค มา ฟ้าใสพี่ไลท์ bye bye เพื่อนๆเร็ว อย่าลืม
เออกดติดตามน้องฟ้าใสกับพี่ไลท์
กดติด
น้องฟ้าใสกับพี่ไลท์
Channel bye bye
ใช่ไหม
สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ